วันนี้มาให้ดูหนึ่งตัวนะครับ เป็น Yamaki นะครับ ยี่ห้อ Yamaki custom หนึ่งสามห้านะครับ เป็น vintage Japan เหมือนกัน อ่าให้ดูว่าลักษณะเป็นยังไงแล้วกันพี่ เนี่ยครับ ตรงหัวก็จะเขียนว่า Yamaki custom นะครับ ลูกบิดก็จะเขียนว่า Yamaki Japan นะครับ สวยครับ มันไม่มี มันไม่มีอะไรมาเกาะเลยอะคือยังใหม่อยู่เลยนะครับ ไม้หลังจะเป็นสามชิ้นนะครับ แต่ลายไม้มันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละตัว ไม้ข้าง น่าจะเป็นชนิดเดียวกับไม้หลังครับ ไม้หน้าเห็นว่าเป็น top solid นะตัวนี้ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ กีตาร์เก่าๆยังไม่มีริ้วรอยนี่มันสวยงามนะครับ เนี่ยครับรวมๆก็ แล้วมาดูมาดูเสียงครับมาดูเสียง สายเปล่ากันละสังเกตสายผมนะ สายผมมันจะสนิมกินแล้วนะ แต่ว่าจะจะความรู้สึกคือเสียงมันจะกังวานมากนะครับ เสียงกังวานแล้วก็มันรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันมันมันครบย่านอะมีความใสความกังวานด้วย แล้วก็หางเสียงมันจะยาวมาก อ่ารู้สึกได้เลยนะครับ เบสจะออกหนักมาก รู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ออกแบบไม่นี่นะ ออกแบบเคลียร์มากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองคอร์ดดูนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ มันจะให้ความ ความนุ่ม ความนุ่มที่มากกว่าอะไรเงี้ย แต่มันก็เพราะของใครของมันทุกตัวนะครับ สำหรับกีตาร์นะ มันก็ เราเล่นเราก็ยิ่งจะซึมซับเสียงมัน มันก็จะยิ่งจะเพราะไปเรื่อยๆอ่ะ อืม แต่ว่าความเชื่อถือได้ของความ ญี่ปุ่นน่ะ อืม คือเรียกว่าคุณภาพเมื่อสมัยก่อนมันมันยังอยู่ในคุณภาพปัจจุบันได้อะไรเงี้ย ถือว่า มันดีมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ มันแล้วแต่ถูกใจนะครับ มันมีตั้งแต่ แปดพัน ไปถึงหมื่นกว่าบาทอ่ะ อ่า แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่ว่าของแถมด้วยแถมเคสอะไรหรือเปล่า แถมอะไรด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย สำหรับใครที่สนใจดูไว้ก็มันก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าจะสั่งซื้อเขาทางออนไลน์ หรือว่าไม่ได้ไปดูตัวจริงๆแบบ ได้จับเยอะๆอะไรเงี้ยก็ อ่า ดูดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้ inlay มันก็ธรรมดาเลยผมชอบที่มันแบบว่ามีอะไรหน่อยแบบว่า เป็นรูปสวยๆหน่อย แล้วก็ทำไมชอบ Yamaha ใช่เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัว pickguard มันของ Yamaha มันจะโค้งขึ้นมาเต็มนี้ใช่ไหม แต่ของตัวยี่ห้ออื่นอ่ะมันจะมันอยู่เท่านี้ไง อ่า แล้วเรื่องสเปคอะไรต่างๆ ก็ในเน็ตมีเยอะแยะนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่คนเขาก็เล่นกันอยู่นะครับ สำหรับเสียงก็ประมาณนี้ครับ ผมสำหรับส่วนตัวก็มองว่ามันมันมีความนุ่มกว่านะ มีความนุ่มกว่า คอก็ปกตินะครับ คล้ายๆ feel จะเล็กกว่าของ Yamaha เออ แต่ก็แล้วแต่รุ่นอีกนั่นแหละ บางรุ่นก็มันก็เรียวนะครับ คือที่สำคัญก็ลองไปลองจับลองเล่นดูนั่นแหละ <laughs> เออ มันจะได้แบบรู้นะครับ ลองเนี่ยมันมันแบบ อื้อหือ อันนี้อัดโดย ไอโฟน เจ็ด หรือ ไอโฟน แปด เนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะ มันก็จะได้เสียงประมาณนี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ฟังจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีความ กังวานความอะไรมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ยินเสียงชัดขึ้นก็น่าจะเป็นใส่หูฟังอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะช่วยได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจตัว Yamaki Custom ร่องรอยที่มันเห็นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นคราบเฉยๆนะ อันนี้มันฝ้ายังไม่ขึ้นนะแต่ว่าแสงมันเหมือนฝ้าขึ้นมาก โอเคนะครับก็มีความสวยงามนะครับแล้วทุกคนชอบผมชอบไอ้นี่มากเลยนะครับ มันยังใหม่แบบมันมันดูดีมาก สำหรับลูกบิดมันนะ อ่าส่วนอื่นๆก็ประมาณนี้มันดูก็ดูธรรมดาแหละแต่ว่าแต่ว่ามันก็ราคาสูงอยู่อันนี้ สูงแบบไม่ใช่รุ่นสูงๆนะสูงแบบสำหรับคนเล่นธรรมดาอย่างเราอ่ะมันก็ผมก็ถือว่าสูงอยู่ โอเคครับที่เหลือก็หยิบมาเล่นครับ มันก็จะได้มีเสียงนะ ประมาณนี้ครับ